ที่ เออมองเออเหมือนคราวนี้เรามาแบบสวย แล้วก็ทำแกล้งเอาแก้วกาแฟวางปื๊ดอ่ะลองวางค่อยๆวางปื๊ดตึง อ่ะแล้วก็เออพอวางเสร็จปุ๊บลองทำหน้า เชื่อเขาไม่มอง
เชิดใส่
เออทำเหมือนเชิดใส่เข้าห้องไป
มองที่มือก่อน
อืม
พี่จะมองที่มือแล้วก็ขึ้นหน้าแล้วก็ จะค้าง
ก็ยังไม่อันนี้คือให้เหมือนพี่ กินกาแฟออกจากปากหลุดเหมือนตะลึงนะตอนแรกก็เอาตัดเงี้ยเขาก็เล่นๆพี่ก็อืม
อ๋อ อ๋อก็นั้น
วางแล้วก็ไปไหนก็ไปเถอะ เดี๋ยวกูกินเอง
เออ
เออไปไปไหนก็ไปเฮ้ยปอบอะไรเงี้ยคือให้รู้ว่ากูเห็นแต่ละรอบมึงก็หน้าตายไงไปเดี๋ยวเดี๋ยวจะอินเสิร์ตพี่หลายสองสามรอบแต่ก็เออเท้าเท้าทิ้งทิ้งหน่อยเออดูดิไม่มองทำไม่สนใจอ่ะแล้วก็ปึ๊บสะกิดหน่อย
อืม อืม
อืมอย่างเงี้ย
อืมไปไหนก็ไปวางแล้วก็ไปไป
เอออ่าอย่างเงี้ยเราก็ ก็ก็ยืนอยู่อ่ะ คราวนี้เขาก็อ่ะโอเค อ่ะเมื่อกี้เนี่ย เออแล้วก็
อ่า
เออเอาเอางี้ดีกว่ามันจะได้เหมือนได้ต่อเนื่องเอากาแฟวางมันจะผ่านเราเห็นเฉยๆเห็นหน้าอ่ะเฮ้ยไอไอมินเลย
เอากาแฟวาง
กาแฟวาง อันนี้เหมือนเราเปิดประตูมาอันนี้เก็บแค่ตอนเปิดประตูก่อนเปิดเอาใหม่เหมือนเดิมนะปิดประตูนิดนึงเพราะมันจะเห็น ปิดแล้วเปิด
ปิดประตูแล้วเปิด
ปิดแล้วเปิดเลยนะอ่าปิดก่อนหนึ่งสองสามเปิด ครับแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเชิญงั้นนะอยู่งั้นนะ มองมองหน้าไว้เหมือนเขาไม่สนใจมองเขาอันนี้จะใส่ลมผ่านพี่ว่าไงอย่างเงี้ย ไหนๆก็มาวางก่อนแล้วปุ๊บเอามาอันนี้จะติดพี่พี่บอลด้วยนะพี่บอลเอาไปนิดหนึ่งก็ได้นะไหนๆก็ได้ไหนละมา เออ เตรียมพร้อมนะ เออเออตอนนี้ผ่าน เดี๋ยวสกิดขอสกิดเลยก็ได้สกิดหนึ่งครั้งสุดท้ายนะ
เออ
อย่างนี้เลยนะอ่ะสกิดครั้งสุดท้าย อ่ะกอดอกไว้ ปึ๊บเออ เตรียมพร้อมบันทึกห้าสี่สาม action
อ่า โอ้รำคาญเดี๋ยวเอามาเอาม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 า เฮ้ย มันไม่ใช่มือแก่แล้วนี่หว่า ให้ใครเอามาให้เราวะ โอ้โห
อ่ะพอจะเพิ่งเพิ่งถามมา
แม่แม่ ร้อน
ไหนพี่ผมใช้ได้ละไอ้เมย์เบาๆด้วยใช้เสียงอยู่ตอนนี้ โอเคเออมุมนี้น่าสวยนะสวยนะ เตรียมพร้อม บันทึกห้าสี่สาม action
มันไม่ใช่มือแกนี่หว่า มันให้ใครเอามาให้เหรอวะ โอ้ย ว้าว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 
เอาไปก็ได้ เนี่ยแต่แต่หน้าเราพยายามอย่า เราเราต้องเล่นด้วย
คือคือตัวผมเป็นคนชีกอ
เออเหมือนเหมือนไม่ใช่ชีกอคือ
คือว่าคือจับเนี่ย
คือพี่ช่อเนี่ยคือเหมือนเราเราเป็นแฟนกับคนนี้อยู่แล้วคือเราเรารักกันอ่ะก็
อ่า อ่า อ่า
เหมือนรักทางทางตรงนู้นเขาอิจฉา แล้วพอเราปุ๊บเนี่ยพอเสร็จแล้วสมมติเราเอามาอ่ะลงมาปุ๊บไงก็เล่น ไงเล่นหน้าพี่ช่อเล่นหน้านะ เลยแต่ใช้เสียงได้นะไป ไปเถอะเขาเขา เป็นหนุ่มหนุ่มหล่อมากแต่ทางเนี้ย
คือแก่
เออคนแก่แต่
ขับเป็นป่ะเนี่ย
มีเมียสาวอะไรเงี้ย
เอารถไม่เป็น
ไอไอมิมจะได้ว่าได้ทำไมไอ้แก่บ้านเธอหลงเธอหนึ่งอันนี้อะไรเงี้ย
ไปชอบเล่นกี่ตอนเนี่ย
เราก็บอกนี่ไง ตอนเดียวเห็นไหมตอนเล่นตอนนี้ตอนเดียว
เนี่ยตอนเสร็จแล้วเดี๋ยวสั่งเดี๋ยวไม่เสร็จก่อนเราต้องไปเอาส่วนหนูออกหนูออกเดี๋ยวหนูจะไปทำผมหนูไปล้างไม่ได้
อะไรเงี้ย เราก็ แล้วก็พอนิดนิดนิดนึงก็ หันอุ้ยไปเลยเงี้ยแค่นี้แล้วก็จบอ่ะ
อ๋อหันหัน มันหันมาตรงนี้
อ่ะ
อ๋อถ้าอินเสิร์ตหน้า
เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวกล้องเพราะกล้องไป อ๋อถ้าถ้าอย่างนั้นก็ต้องอย่างนี้ นี่พี่บอลก็
เรามองตรงนี้ไงแล้วก็
เออ แล้วก็จะ อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแค่อุ้ยแล้วก็เห็นนะ แล้วนี่ก็แบบ แบบนี้นะ กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกันเลยนะมันจะผ่านกระจกเนี้ย แป๊บนึง เออชอบมันเหมือนว่าเราเราเนี่ยเขาว่าเออดูผิวดีนะเนียนเหมือนแก้ม
ครับปันอ่า
เนี่ย อ่ะ สองมือสองมือแล้วก็ค่อยอ่าแล้วก็โอบกอดเลยนี่ก็ทำเขินเออ นั่นแหละอ่าแล้ว ไปลุกไปเฮ้ยเข้าห้อง แม่เลยเออ อ่าขอคัดอ่าเอามาอีกทีผมขอเต็มแล้วอันนี้เฟรมเต็ม อ่าอันนี้เต็มเฟรมอ่ะ โอเคนะแป๊บหนึ่ง พี่ชอบพยายามอย่าอย่าเหลือกตามอง พอมองแล้วเดี๋ยวมันเป็นแบบเหมือนตาเหลือก พี่ชอบเล่นเลยเอาเล่นไปหมดเลยอ่าห้าสี่สาม action เล่นไปเลยอ่าเล่นกุ๊กกิ๊กไอ้กิ๊ก เออ อ่าแล้วก็ทำแกล้งลุกไปไปไป เออแล้วก็ผ่านเฟรมไปเลย โอเค cut เสร็จอ๋อแล้วก็มองมาที่สบู่เลยอันนี้ก็มองตามไปด้วย แต่เดี๋ยวก็ไป พูดไม่ไม่ต้องเลยมองแค่มองที่สบู่แล้วก็คือแสดงว่าเขาจะสื่อให้เรารู้ว่าเนี่ยคือใช้สามตัวนี้แหละ เดี๋ยวพอเลยนะ บันทึกห้าสี่สาม action
มีอะไรเหรอพี่อะไรติดหน้าอยู่เหรอ นี่เธอเธอใช้อะไรเหรอทำไมหน้าเธอใสจังเลย ขาวอ่ะ ไม่มีสิวเลย
ไม่ต้องเรียน มาซ้อนกันนะครับ เราไม่ต้อง พอให้หมดก่อน มองสบู่ ดีแล้วเมื่อกี้ดีแล้ว แต่มองสบู่เมื่อกี้มามองเลนส์กล้องออกพี่ไม่ได้ เดี๋ยวพร้อมบันทึกห้าสี่สาม action
เธอหน้าเธอใส
ฮะ
เอา
อะไรเหรอพี่ก็ยังไม่ได้พูดเลย
อ๋อเออนะ เอาไป
อ่ะ
ลืม
โอเคเดี๋ยวบันทึกห้าสี่สาม action
เธอทำไมเธอหน้าใสจังเลยผิวก็เนียนขาวด้วยเธอใช้อะไรหรอ
อ่ะโอเค ตอนนี้เราก็บอกตัวนี้ตัวนี้ทีละเหมือนบรรยายทีละตัวเลยนะ
ไฟลดกลิ่นตัว หน้าขาวใส
ผิวเนียน
ผิวเนียนจบ
อ่ะโอเคนะเตรียมพร้อม เอาตั้งแต่สีม่วงใหม่อีกรอบนะห้าสี่สาม action
อันเนี้ยสบู่คอสเมติกลดสิวผดผื่นคัน และที่สำคัญผิวเย็น อันนี้ระเบิดขี้ไคลทำให้ผิวชุ่มชื้นอากาศ ใส อันนี้ขาวผิวเนียน ดีทั้งสามตัว โหลดโหลดขาวใส
อ่ะ cut แป๊บหนึ่งโอเคดีแล้วอันนี้ดีแล้วอันนี้เป็นบทต่อไป ไอ้เนี่ยละเราจับหน้ามั่ง หน้าอย่างเธอเนี่ยต้องใช้เหมาะกับสูตรนี้มากเลยลองไปใช้ดู อันไหนจะใช้สูตรไหน
ไว้จะหน้า
สูตรรู้หนึ่งสาม
ไม่เป็นไร อ้าวมามองเรียบมองกล้อง
เอาเอามือมิ้นท์อ่ะแล้วก็เอาสบู่ยัดใส่เลย
เอ้ปุ๊บปุ๊บ action ไป
หน้าเธอนะต้องใช้แบบนี้ อันไหนเหรอ
ไม่ไม่ต้องพอแล้วเอาตัวเดียว และพอพออันนี้พูดเนี่ยใช้ตัวเนี้ยผมจะลงเลยเดี๋ยวคัดไปไปจับ คิดแล้วเชียวไอเนี้ย ผัวไม่น่าผัวแอบดูตรงกระจกบ่อย เดี๋ยวลองไปใช้ดูบ้างเงี้ยแค่นั้นเองนะ อ่ะคอยที่คอยที่ ก็
เอาเริ่มต้นเลย
เริ่มต้นใหม่เลยแล้วก็หยิบแค่สีม่วงอย่างเดียวไม่ต้องสนใจเพราะเขาหยิบดูแล้วเธอลองไปใช้ดูรับรอง เธอจะสวยผิด หน้าใช่ นะเธอจะสวย มากกว่าเดิมอะไรก็แล้วแต่คิดเองเพราะเดี๋ยวเราเราไม่ได้อ่ะไอ้นุ่นห่าวแล้วเหรอ อ่ะเดี๋ยวพร้อม บันทึกห้าสี่สาม action
หน้าเธอเนี่ยต้องใช้แบบนี้ ถ้าใช้แล้วอ่ะรับรองหัวรักหัวหลง ใช้เลย
อ่ะคัดโอเค
เธอนี่เหมือนมากเลยนะ
อันนี้
เหมาะมาก เธอนี่เหมือนมากเลยนะ
เออ เออ อันนี้จับไปที่ไอ้ มิ้นคนเดียวมิ้นถือสบู่ขึ้นไปหน่อยเด้ และอันเนี้ยเป็นจะเป็นคำพูดที่เราพูด เอาละเออ ก็เหมือนว่า พูดเรื่องของ พี่บอล
อ๋อไม่น่าล่ะผัวฉันเนี่ยชอบแอบมาดูตลอด
มองเธออยู่เรื่อย
ผัวฉันถึงแอบมองเธออยู่บ่อยๆแค่นั้นแหละ เออสั้นสั้นดี
เดี๋ยวจะลองใช้ดูบ้าง
พอแล้วต้องใช้อยู่แล้วแหละถ้าเราให้อย่างเงี้ย ไม่น่าแหละผัวฉันถึงแอบมองเธออยู่บ่อยๆแค่นั้นแหละ มันจะได้ไม่ต้องจำ
อ่าโอเคเอาคำสั้นๆแค่นั้นนะ เออยกขึ้นไปหน่อยจะสบู่ยกมาข้างหน้าเลยมันจะได้เห็นฟองสบู่ อีกหน่อยอีกนิดเหมือนเหมือนเรามองเลยไงเออเหมือนมองเอออย่างเงี้ยเออมิหน้าล่ะเอออย่างนี้เลยเอียงข้างนี้อย่าให้ตรงสบู่เอออย่างนี้เพราะว่างั้นมันบังข้างเอออย่างเงี้ยแหละเอออย่างเงี้ยเลยนะ อ่าอย่างนี้ได้ เดี๋ยวพร้อมนะเออถือไว้งั้นก่อนแล้วก็เดี๋ยวบ่นเลยนะพึ่มพามให้เสียงมันดังๆนะห้าสี่สาม action
อ๋อไม่น่าล่ะผัวฉันถึงแอบมาดูเธอตลอดเลยเขาใช้อันนี้นี่
อ่าขัด ติด
แอบมอง มาแอบมองเธอ มาแอบมองเธอ อยู่ตลอดเลย
นี่เลย
อืม อ่ะเอา
ใช่ไหม
ไม่น่า
อ่ะใช่ถูกต้อง
อ๋อไม่น่าล่ะ
ละผัวฉันถึงแอบมาถึงแอบมามองเธออยู่บ่อยๆ
มีหน้าผัว
เออเออ
แค่นั้นแหละไม่ต้องเลยก็ได้มันยาว
นี่ มีหน้าไอ้แก่ถึงได้แอบมองประจำแค่นี้ก็ได้
เออไอ้แก่ก็ได้เออเออเพราะว่า
ไอ้แก่ถึงได้ไม่แอบมองประจำเลย อ่านะ นะ อ่าเตรียมพร้อม เตรียม แป๊บหนึ่ง แป๊บแป๊บแป๊บ ครับไม่ได้เลย พี่จ๋าเออพี่จ๋ากาแฟ
อ้อนอ้อนอ่ะ
อ่อนๆเนี่ยอ่ะลองลองคุกมาแล้วก็อ่ะคุกเข่าตรงนี้เลยคุกเข่าตรงข้างหน้าพี่เขาเออตรงหัวเข่าเออพี่จ๋าแล้วพอคุกเข่าเสร็จปุ๊บพี่จ๋ากาแฟพี่บอกก็กำลังอะไรเพลินๆไงไม่ได้คิดว่าเมียหรอกพี่จ๋ากาแฟ อุ้ย อีปอบ <laughs> เออวางนั่นนะกินเอง เฮ้ย โอ้ยกำลังอะไรเงี้ยพี่บอกแหมกูกำลังเคิร์มอะไรกันพูดไปเลย
เห็นแล้วลมเสีย
เอออารมณ์เออนั่นแหละอารมณ์เสีย
แล้วเห็นแล้วลมเสียผมจะเดินหนีตรงนู้น
เอออารมณ์อันนี้ แล้วเดี๋ยวผมจะเอา
แล้วจะได้อินเสิร์ตหน้าไอ้นี่
อ่าแล้วเดี๋ยวผมผมไป insert อีกทีนึงไม่เป็นไรเดี๋ยว insert อ่าเก่งเก่งหลบเอ่อไมค์ไปนิดเดียวโอเค อ่า โอเคขนาดนั้น
ประตูปิด
อ่าตรงนู้นอย่าเข้ามานะ อย่าออกมานะ อ่าประตูปิดก่อนแล้วพอกาแฟมาแล้วก็ปิดประตูนะไอ้มิ้นอย่าลืมปิดประตูทุกครั้งต้องปิดประตูเวลาออกจากบ้านต้องปิดประตู
คอยจับประตูให้เขาด้วยเลย
เอออ่าไม่ต้องปิดประตูเลย
เออ
ออกมาก็เหมือนปิดเออแล้วเวลาเปิดมาเอากาแฟเสร็จแล้วใช่ป่ะ ออกมาแล้วปิด
อืม คิดถึงไอ้สาวข้างบ้านคนนั้นว่า มันสวยสวยขาวขาว ถึงที่ไรมีความสุขทุกที อิจฉาไอ้คนนั้นมันจริงๆ
พี่จ๋ากาแฟ
อุ้ย มึงบอกวางวางแล้วเนี่ยนะ โอ้ยเห็นหน้ามึงแล้วกำลังอารมณ์ดีอารมณ์เสียแบบ
ชัดโอเคอ่าดีมากเอาใหม่ขออีกที เอาใหม่ก็คือเหมือนนึกใหม่เหลือใส่ผ้าขนหนูแต่นึกไง อ๋อเออเอออย่างเงี้ยแล้วก็ลุกเลยนะ เพื่อมันจะได้ไปอีกวันหนึ่งเราจะใส่เป็นผ้าขนหนูแหละโอเค โอเคเตรียมพร้อมบันทึกห้าสี่สาม action
จ๋า
ใช่ไหม
อุ้ย โอ้ยบอส เห็นหน้าแล้วอารมณ์เสียว่ะ โอ้
อ่ะเอาใหม่ ให้